สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m Channel กันนะครับวันนี้นะครับผมก็ จะมารีวิวนะครับและก็ติดตั้งนะครับเป็นพัดลมแบบเพดานนะครับแบบมินินะครับตัวนี้นะครับเป็นพัดลมเพดานแบบมินินะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นภาษาจีนนะครับเพื่อนๆมีภาษาอังกฤษก็ยี่ห้อมันนะครับนี่ครับ ใครอ่านออกช่วยบอกหน่อยนะครับนี่ครับสั่งจากแอป Shopee เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดใบพัดนะครับเพื่อนๆชุดใบพัด ก็มี5ใบพัดนะครับตัวนี้นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของมอเตอร์นะครับเพื่อนๆในส่วนของมอเตอร์นะครับ นี่ครับสายที่เขาให้มานะครับก็ความยาวก็ยาวอยู่นะครับ ความยาวสายน่าจะประมาณ1 เมตรครึ่งได้นะครับ นี่ครับสายยาวนะครับเพื่อนๆเมตรกว่านะครับเกือบ2 เมตรนะครับกว่าความยาวสายนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับผมก็ ผมจะไม่ใช้นะครับผมจะไม่ใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ ผมจะต่อกับเบรกเกอร์นะครับ ผมจะใช้เบรกเกอร์เป็น สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ใบพัดกันก่อนเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใบพัด5ใบนะครับแล้วก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับ นี่ครับ มีลูกยางให้ตัวหนึ่งนะครับ น่าจะใส่ตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะครับลูกยางนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าไม่รู้มันจะใส่ยังไงนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนด้วยนะครับก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับ อ๋อนี่ครับผมเพิ่งทราบนะครับผมเพิ่งมาเห็นนี่ครับ เขาให้ใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับให้ใส่ตรงเหล็กนี้นะครับ นี่ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับเพื่อลดแรงเหวี่ยงนะครับป้องกันเสียงดังนะครับ น่าจะตรงนี้นะครับนี่ครับเพราะมันจะลงร่องพอดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับเกือบจะไม่ใช้แล้วนะครับตะกี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับก็จะไปติดตั้งกันนะครับเพื่อนๆ สายตรงนี้นะครับผมก็จะตัดก่อนนะครับผมจะไม่ใช้นะครับเพราะว่าต่อกับเบรกเกอร์นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเสียบปลั๊กปกติก็ได้นะครับไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ผมจะตัดนะครับ อันนี้ผมก็เก็บไว้นะครับเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นนะครับ สายมันอ่อนมากเลยนะครับเพื่อนๆสายเล็กมากเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะไปติดตั้งตรงนู้นนะครับเพื่อนๆนะครับผมได้เตรียมเบรกเกอร์ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะติดตรงบริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับปรับกล้องนิดนึงนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับผมก็ได้ล่อเบรกเกอร์ไว้แล้วนะครับล่อสายไว้แล้วนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะแขวนพัดลมตรงนี้นะครับนี่ครับให้มันลงตรงด้านล่างตรงพื้นนะครับนี่ครับ นี่ครับก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆไปกดสั่งกันได้นะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ